เป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้ผม มีแขกรับเชิญนะฮะที่มาแบ่งปัน บนเวทีหมอชวนคุย เกี่ยวกับเรื่องปัญหาความสวยความงาม หรือแรงกดดันความสวย ในเด็กวัยรุ่น หมอท่านนี้เนี่ยก็เป็นหมอที่อยู่ในวงการหนึ่งในเจ้าแม่วงการเสริมสวย เขาเองออกมาแบ่งประสบการณ์มุมมองให้เราเก็บไปคิด นะครับสำหรับบ้านไหนที่กำลังประสบปัญหาเรื่องแรงกดดัน เด็กวัยรุ่น อยากเสริมจมูก อยากเสริมนู่นเสริมนี่ เพราะมีแรงกดดันมาจากสื่อโซเชียล ลองฟังดูนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งเนี่ย ผมได้มีโอกาสคุยประสบการณ์การสูญเสียครั้งใหญ่ของคุณหมอ ก็คือการสูญเสียลูกในวัยเพียงสองขวบ คุณหมอเนี่ยผ่านมา ได้โดยที่ ครอบครัวไม่แตกร้าว ไม่ติดยา ไม่ต้องพึ่งยาจิตแพทย์ คุณหมอผ่านมาได้อย่างไร เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับมนุษย์พ่อมนุษย์แม่อย่างเรานะครับ ลองฟังมุมมองของคุณหมอดูนะที่สามคือ คุณหมอเองเนี่ยกว่าจะมาเป็นแพทย์เฉพาะทาง นะครับ หรือเป็นแพทย์เสริมสวยเนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ จบอย่างไปทำงานอีกอย่างกลับมาเรียนอีกอย่าง และสุดท้ายผันไปเป็นหมอทางด้าน ความสวยความงาม อุปสรรคนะฮะ สิ่งที่เขาจบกับสิ่งที่เขาต้องการ เขารู้ได้อย่างไร นะครับ เรามาลองดูหัวข้อแบบนี้ดูว่าสิ่งที่เราจบมากับสิ่งที่เราต้องการจะเป็นหรืออยากใช้ชีวิตมันจำเป็นเหรอต้องอยู่ใน เส้นเดียวเรากล้าที่จะเดินออกแล้วเปลี่ยนสายอาชีพได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์มาก สุดท้ายคือ คุณหมอเจี๊ยบเนี่ย เป็นนอกเหนือจากจะเป็นหมอแล้วยังเป็นแม่เป็นภรรยาเป็น ซี อี โอ นะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้ตัวเอง งั้นการบริหารห้ามิติในชีวิตชีวิตหนึ่งในวันวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ ถ้าใครฟังผมและเข้าใจเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ง่าย การสวมหมวกหลายใบ ในหนึ่งวันเนี่ยมันไม่ง่าย มันมีแรงกดดัน แต่คุณหมอเจี๊ยบทำยังไง ให้มันเกิด ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ทำยังไงให้เรือเดินได้อย่างสง่าและโตอย่างต่อเนื่อง ผมค่อนข้างชื่นชมนะฮะหลังจากคุยกับคุณหมอเสร็จเนี่ยแล้วค่อนข้างประทับใจความนิ่งความสุขุมและการรู้ตัวเองของคุณหมอเจี๊ยบ คลิปนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้ประโยชน์อยากให้ฟังจนจบ สวัสดีครับ